อ้าย
หยังอีก โอ้
พาเด็กน้อยมาสมัครงาน
มาอีกแล้ว เอ้า นั่ง นั่ง อยู่บ้านไหนโต
ดงบังครับ
บ้านไหนเกาะ
ดงบัง
มึงซื่อหยัง
ชื่อบอยครับ
ซื่อหยังเกาะ
บอย
บอย โต อายุจักปีแล้ว
14 ครับ
14 มึงได้เรียนหนังสืออยู่บ่
เรียนครับ
อ๋อ เรียนอยู่ ม.ใดละ
ม.2 ครับ
ม.2 เออ มึงคายลิ้นออกก่อนก็ได้บ่ ม.2 สิมาเฮ็ดงานหยัง สมัครเฮ็ดหยัง
สมัครเป็นนักร้องครับ
โอ้
โอ้ มึงสิร้องได้บ่ล่ะ กูย่านมึงร้อง กูย่านไมค์ซอดลิ้นมึง
เอาลอง ลองดู
กูย่านไมค์ซอดลิ้น
ลองดู
ลองดู เอาจักเพลงดู เอา เพลงนี้มึงเก่งกันแล้ว
ซอยนี้ลมแต๊ดๆ บินแต๊ดๆ นี่ถ้าปลายทาง
อ๋อ ว่าไอ้หำ บ่แม่นซาก่อนมึงเป็นงูบ่เนาะ เออ เออ เป็นหยัง
ยุงครับ
ยุงบ่ เออ ยุงหลาย ยุงหลาย แมงวันหลาย มันอยู่ใกล้ป่ายาง ยุงยังหลายจังเลย เออ ว่า เดี๋ยวเอาให้มึงเรียนจบก่อนจั่งมาเด้อ เอามันไป เอามันไป
เอาไปไส
เอา
ไป ไป ไป
เอาไปเก็บ โอ้ กูเลยสิติดกับมันแหละ โอ้ แต่ละมื้อนี่
โอ้ พล 20